สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยที่พักอุ่นใจ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานั่นเองนะคะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราชื่อ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลคลองปูน ตั้งอยู่ที่ ยี่สิบสอง หมู่ สาม ตำบลคลองปูน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ตราสัญลักษณ์ประจำศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรา บุคคลในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรา มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ผู้อำนวยการกองการศึกษา นางสาวมุกดาสิมพลี ครูตุ๊ก สอง นักวิชาการศึกษา นางสาวประภัสสรหงใจ ครูนุก สาม เจ้าหน้าที่การเงินศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก นางสาวอัญชิตถาเข็มทอง ครูนี สี่ หัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก นางกัญญณัฐจันไตร ครูรถ ครูประจำชั้นเตรียมอนุบาล หนึ่งทับสอง ห้า นางวาสนางามวิไล ครูเกาเหลา ครูประจำชั้นเตรียมอนุบาล สองทับสอง หก นางสาวพิมพ์ณภัสรัตนานุสรณ์ ครูส้ม ครูประจำชั้นเตรียมอนุบาล หนึ่งทับหนึ่ง เจ็ด นางสาวจินตนาอนันทสุข ครูปุ๋ย ครูประจำชั้นเตรียมอนุบาล หนึ่งทับสอง แปด นางสาวโสภิตสิริพรมนัส ครูเต๋า ครูประจำชั้นเตรียมอนุบาล สองทับหนึ่ง เก้า นางสาวอนุสราภักคีรี ครูตูน ครูประจำชั้นเตรียมอนุบาล หนึ่งทับหนึ่ง สิบ นางสุนทรบุญหอมชื่น ยายแจ้ว พานโรง สิบเอ็ด นางเปรมวดีศักดาเพชรสิริ ป้าเล็ก แม่ครัว การปฏิบัติตนภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรา หนึ่ง วัดไข้ก่อนเข้าโรงเรียน หากพบว่าไม่สบาย ต้องไปพบแพทย์ สอง เว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่ง เมตร สาม สวมหน้ากากอนามัย ไม่ใช้มือสัมผัสใบหน้า สี่ ล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ ห้า ไม่ใช้สิ่งของร่วมกัน เช่น แก้วน้ำ หลอดดูดน้ำ ช้อน และผ้าเช็ดมือ หก หากรู้สึกว่าไม่สบายต้องรีบแจ้งคุณครูทันที ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรา มีอาคารเรียนหนึ่งอาคาร ประกอบด้วย ห้องเรียนสี่ห้อง มีห้องเตรียมอนุบาล หนึ่งทับหนึ่ง ห้องเตรียมอนุบาล หนึ่งทับสอง ห้องเตรียมอนุบาล สองทับหนึ่ง ห้องเตรียมอนุบาล สองทับสอง ห้องพยาบาล ห้องธุรการ ห้องครัว ห้องอาหาร ห้องน้ำ สนามเด็กเล่น และมีอาคารอเนกประสงค์หนึ่งอาคาร เราช่วยเราควรช่วยกันดูแลรักษาความสะอาด ห้องเรียน ห้องน้ำ สนามเด็กเล่น และสถานที่ต่างๆ ภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรา โดยการทิ้งขยะให้ถูกที่นะคะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรายังรอต้อนรับเด็กๆเสมอ เมื่อโควิดซาเจอกันนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ